ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับเอ่อช่อง CommanderPanzer TH นะครับผมวันนี้ก็ เอ่อมาอยู่ในเกม World Tank Blitz กันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้า ไอ เอส สอง เอส เอช นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่ในรหัสผมตอนนี้อยู่ในรหัสของอะไรเนี่ย Red Lot นะครับผม Panther Panzer ที เอส สอง นะครับผมนี่รหัสของเขานะครับผมก็ ก็เขาก็ทำการส่งมาก็ทำการจัดให้เลยแล้วกันนะสำหรับเจ้า ไอ เอส สอง เอส เอช ซึ่งเป็นรถถังกิจกรรมที่เพิ่งจะผ่านมานี่เอง ซึ่งผมก็ทำการไม่เอานะ <laughs> ก็เป็นรถถังรู้สึกจะเป็นรถถังอีเวนต์คันแรกที่มีป้อมอยู่ด้านหลังนะ ก็คือแบบตัวถังอยู่ด้านหน้าป้อมอยู่ด้านหลังอย่างอย่างแท้จริงนะครับผมนะ ก็เป็นคันที่เขาเรียกว่า การที่มีป้อมอยู่ข้างหลังนี้จะมีข้อดีอยู่ประมาณไม่กี่อย่างครับ ก็หนึ่งก็คือมุมกดจะดีครับสองสองคือ ไม่มุมกดดีมันมันขึ้นอยู่บางคันครับ แต่ว่าสองนี่คือการทำมุมหรือ side scrape ที่ดีมากนะครับผมเพราะว่าป้อมอยู่ข้างหลังแล้วมันจะไม่ต้องโชว์เกราะหน้าที่บางๆแล้วนะครับผมซึ่งคันนี้ก็มีสเปคโดยประมาณดังนี้นะ ก็มีการป้องกัน หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ พลังการรบซึ่งเปลี่ยนใหม่คำพูดใหม่ก็เป็น ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ประสิทธิภาพกระสุน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ความตัว สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คันนี้มีความทนทาน หนึ่งพันห้าร้อย เกราะตัวถัง หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็เกราะป้อมปืน หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เก้าสิบ เก้าสิบ นะ ก็โดยรวมถือว่าหนาแต่หนาแบบไม่เด้งเท่าไหร่นะ ก็คันนี้มีกำลังเครื่องยนต์ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า ถือว่าแรงมากๆนะ ความเร็วสูงสุด สี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่ถือว่าเร็วมากๆนะ เป็น Heavy Tank ที่วิ่งไวนะ และการหันก็ สามสิบจุดสามเจ็ด แล้วก็ความเร็วป้อมปืน ยี่สิบสี่จุดสามศูนย์ นะ คันนี้ก็เป็นปืน หนึ่งร้อยสิบสอง มอมอ แบบเขาเรียกไอสาม Defender แต่แค่ไม่ auto load เท่านั้นเองก็ หนึ่งร้อยหก สองร้อยเจ็ดสิบหก นะ ก็อัตรายิง ห้าจุดศูนย์เก้า ระยะเวลา ห้าจุดห้า การกระจายกระสุนนี่ก็จะเยอะพอตัวนะ โอเคประมาณนี้นะ ซึ่งจะให้ให้เจาะดีขึ้นก็ใช้อันนี้ก็ได้นะ หรือไม่ก็ใช้อันนี้แล้วแต่นะ แต่ว่าผมจะใช้ตามนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้า ไอ สอง เอส เอช นะ อ่าดังนั้นเราพาเข้าไปดูในแอปกันเลยดีกว่านะ เพราะเนื่องจากว่าแอปตัว Armor Inspector ผมนะ เขามีการอัปเดตข้อมูลบิต สามจุดเก้า มาแล้วก็หมายความว่าเราสามารถ ดูรายละเอียดเกี่ยวกับรถถังคันใหม่นี้ได้เลยทันทีนะครับผมนะ ก็ไอ้ร้อยสามสิบที่มันว่ามันก็ร้อยสามสิบจริงๆนะ เห็นไหมร้อยสามสิบตรงนี้ก็จะมีตรงเพจล่างนะหนึ่งร้อยนะ มีตรงนี้นะหนึ่งร้อยเช่นกันนะ เป็นช่องมองนะ ตรงนี้จะมีกรอบความหนาตรงป้อมปืนตรงขอบป้อมนะร้อยเจ็ดสิบนะ ก็จะมีอะไรนะ Space Armor อีกร้อยเจ็ดสิบนะ จะมีตรงส่วนนี้ที่หนาแค่หกสิบนะ มันซ้อนกันนะ ก็เลยหนาหน่อยตรงปืนนะ ส่วนตรงขอบนี้จะหนาแค่ร้อยเดียว ดังนั้นมันค่อนจะบางนะ คันนี้มีมุมกดอยู่ที่เจ็ดนะครับผม ดังนั้นมันก็ค่อนจะดีในการ hull down เห็นไหมจุดอ่อนมันจะเหลือแค่มันจะยิงยากหน่อย ก็คันนี้ก่อข้างหนึ่งร้อยนะ แล้วก็จะมีซอกในที่หนาแค่ร้อยแนวหกสิบ ดังนั้นเราสามารถยิงทะลุซอกล้อได้ถ้าทำมุมไม่ดีนะครับผมนะ ก็จะมีหัวบนป้อมนี่ค่อนข้างจะบางมาก จริงๆมันไม่ใช่ศูนย์นะ มันบางนะ จริงๆมันต้องมีความหนานะ แต่ว่าตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่โดน เอช อี ได้นะผมบางมากครับผมนะ ก็จะมีคันนี้มีความหนาเจ็ดสิบ แล้วตรงแผ่นล่างสามสิบถือว่าบางมาก ตรงนี้โดน เอช อี ได้อยู่นะ คันนี้มีความพิเศษกว่า Heavy Tank คันอื่นคือหลังคาข้างบนจะโคตรหนาเลยร้อยสิบแล้วตรงนี้เก้าสิบนะ ไม่รู้จะหนาทำพระแสงอะไรเห็นไหมนี่หูโคตรแดงเลยนะ ก็คือแบบคือถ้าใครถ้าใครแบบจะมาตบบนหัวเงี้ยก็จะยิงหัวยากมากเลยเพราะหัวมันแดงนะครับผมนะแต่ตัวถังจะยิงง่ายนะเอาเป็นว่าเห็นไหมถ้าอยู่ในมุมปกติคันนี้กรอบตัวถังเขาจะเขาเรียกอะไรนะที่ เขาเรียกทำมุมไม่ดีดังนั้นก็ถ้าลูกธรรมดาก็จะแดงใช่ไหมแต่ถ้าว่าลูกแบบทองนี่ก็จะเขียว ก็ยังมีเด้งได้อยู่นะขึ้นอยู่กับระยะ ถ้ายิ่งห่างก็จะยิ่งเด้งนะประมาณนี้ อ่าคันนี้จะดีหน่อยตอนทำ side scrape หรือทำมุมนะครับผมคันนี้ก็จะมีดี อ่าประมาณไหนนะถึงจะเหมาะสมนะคันนี้ก็ประมาณเออ ก็ประมาณนี้ก็พอนะครับผมเพราะถ้าทำมากกว่านี้เห็นไหมครับถ้าทำมากกว่านี้มันจะตรงซอกล้อมันสามารถยิงได้เพราะว่ามันหนาแค่หกสิบเองนะครับผมเกาะข้างหนึ่งร้อยหนามากแต่ว่ามันตรงซอกล้อมันบางไงดังนั้นเราทำมุมประมาณนี้ก็พอเนาะรวมกับมุมกดอีกก็จะช่วยได้ทำให้เกาะตรงนี้แดงขึ้นและเหลือตรงป้อมปืนที่ยิงยากๆนะเห็นไหมครับนี่เห็นไหม นี่ทำให้ยิงยากๆนะต้องมีเนินนะคันนี้ถึงจะ work นะถ้า ไอ เอส ยู มายิงก็จะดูออกเห็นไหมนี่ถ้าตรงๆมันจะเขียวมากครับผมแต่ว่าการทำมุมแล้วก็ hull down ไปด้วยมันช่วยให้กันปืนพวกนี้ได้เยอะเลยทีเดียวส่วนปืนผมจะไม่พูดถึงมากเพราะปืนเป็นแบบเดียวกันกับ Defender กับ ไอ เอส หก ครับผมดังนั้นมาเจาะเหมือนกันอะไรเหมือนกันหมดเลยนะ เนี่ยเห็นไหมก็จะประมาณนี้แหละครับนะ ถ้าเป็นพวก tier เก้าพวก Heavy Tank อาจจะยิงสบายๆหน่อยพวก เอ ที ไอ เงี้ยเออเราที่พูดถึง Heavy Tank ปกติไหม เอ พี จะยิงง่ายมากคือถ้ามันไม่มีองศาคือเกาะตัวถังไม่ค่อยมีองศาดังนั้นต้องเพิ่มองศาในการเด้งนะประมาณแบบเฉียงๆนี้หน่อยเพื่อเอาเกาะนี้รับแทนแล้วเราก็เขาเรียกนะ โผล่ปืนออกไปอย่างนี้ แล้วก็พอถอยมาปุ๊บก็จะมีจุดนี้ที่ยิงได้แล้วก็ป้อมนะก็ทำให้แบบศัตรูต้องใช้เวลาเล็งแล้วก็สามารถยิงสวนได้ก่อนนะถ้าใช้มุมกดก็เราก็จะได้เปรียบพอตัวนะทำให้กรอบตรงนี้แดงได้นะคือถ้ามีเนินก็จะดีนะครับสำคัญนี้เจ้าไอ ไอ สอง เอส เอช นะซึ่งผมก็ ถามว่าได้ลองเล่นหรือยังครับตอบตรงว่าไม่ครับ <laughs> ไม่ได้ลองสักรอบเลยเข้ามาก็เล่นเลยอ้าวจัดเลยหนึ่งรอบอะรอบแรกก็จัดไปนะ ไอ สอง เอส เอช นะครับผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะขอย้ำว่าไม่เคยเล่นมาก่อนนะทางความชิบหายก็มาเยือนนะแค่นั้นแหละ <laughs> ก็ผมจะเล่นสไตล์เป็น Heavy Tank แบบคันอื่นแบบเออรัสเซียคันอื่นแล้วกันแต่จะต่างที่ว่าป้อมอยู่ด้านหลังนะดังนั้นเราต้องเล่นแบบระแวงนิดนึงนะ ก็รูปทรงก็ค่อนจะสวยงามนะเอ๊ะแล้วลายตำนานมันอยู่ตรงไหนมันต้องใส่อะไรหรือเปล่านะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ ปะ ปะปุ่ม reload อ่าการไป reload ก็จะประมาณกี่วินะไม่รู้อะเราไปทางขวาแล้วกันนะซ้ายแล้วกันนะก็คันนี้สังเกตว่าจะเป็น Heavy Tank ที่ค่อนจะออกตัวไวเห็นไหมแป๊บเดียวสามสิบแล้ว เพราะว่ากำลังเครื่องยนต์มันตั้งเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเนี่ยอันนี้บวกกับ item เครื่องยนต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะมั้งนะ เนี่ยเห็นไหมก็ค่อนจะไวพอตัวนะดังนั้นก็ จัดเป็น Heavy Tank ที่เขาเรียกว่าคล่องตัวนะรู้สึกจะเหนือกว่า Defender หน่อยๆนะเห็นไหมว่าการที่มันมีป้อมด้านหลังมันก็ไม่ใช่ว่าดีนะเพราะว่ามันจะทำให้ตัวถังด้านข้างเราถูกยิงได้อย่างง่ายดายนะ แล้วประเด็นคือไม่ได้ตั้งล็อกป้อมไปอีกชิบหายแล้วไง ก็คันนี้ก็จะได้เปรียบตรงทางเนินนะ มุมกดคันนี้ปืนอยู่ที่เจ็ดนะก็ประมาณ Defender นะ อ่ะ ก็คันนี้จะดีหน่อยเวลาทำมุมนะแต่ว่าจุดอ่อนก็คือเกาะข้างนะเพราะมันยาวไงพอตัวถังยาวมันก็จะถูกยิงได้อย่างง่ายดาย อ่ะเราก็ต้องทำการทำมุมนะ side scrape นะเพื่อเพื่อเพิ่มโอกาสเด้งของอ่าผมทำมุมมากไปต้องลดอีกนิดนึงนะ คือทำมุมได้แต่ต้องดูด้วยว่าประมาณไหนเพราะว่า ซอกล้อมันบางไงซอกล้อมันบาง <laughs> ก็จะเอาตามเทคนิคของรถถังประเทศอื่นมาเล่นเลยแล้วกันเนาะ อ่ะ เอส ที เอ หนึ่งเขาไม่โผล่แฮะ อ่าไม่โผล่ก็เรื่องของเขานะ เราก็ย้ายจุดเลยครับผม อ่าโอเคจบไปแล้วหนึ่งตัวนะครับผม โอเคเดี๋ยวขอเนี่ยแล้วก็ต้องพยายามวิ่งให้ตัวเฉียงน้อยที่สุดนะเพราะว่าเกาะข้างเขาจะขว้างไงดังนั้นเราก็ต้องพยายามไม่ให้มัน อะไรอะเป็นจุดเด่นมากเกินไปเออหือเด้งไปแล้วหนึ่งนัด กูรู้เลยใครยิง ระวัง อาร์ เอช เอ็ม แล้วกันอ่านไงฮะเป็นไง โอ้โห เจอ เอช อี ของ อาร์ เอช เอ็ม บอสิกนะครับผม ทำให้พลบรรจุเราตายครับผม โอ้โหคือก็ทำทำมุมดีมากครับผมแต่ก็ยังมีพวกที่ฉลาดใช้ลูก เอช อี ได้ครับผมดังนั้นต้องระวังไว้ดีเวลาทำมุมนะเป็นไงละพังไปแล้วสองอย่างชิบหายเลยไหมไงมึง โอเคก็ต้องพยายามแบบ ไปช้าๆนะไม่สวยโอ้เจ็บอีเมลเหรอมึงอีเมลยิงไม่โดนนะครับผม <laughs> เล่นเสี้ยนยิงขนาดนี้ก็จบสิครับผมอ่าเรามาถึงตรงนี้แล้วครับผมก็ทำการ เอ่ออยู่ให้เป็นนะครับผมอ่าพอมีเนินตรงนี้ก็ทำการเล็งอย่างนี้เลย เห็นไหมเราคือหลังคาคันนี้ค่อนจะหนาดังนั้นเราค่อนจะได้เปรียบเวลาโผล่อย่างนี้นะ แต่ต้องจำไว้ว่านี่นะเวลามีเนินอย่างนี้เราก็พยายามโผล่แค่นี้ครับผมนี่เห็นไหมเพื่อให้จุดจุดที่ถูกยิงมันน้อยลงไงมันลดจุดยิงได้นะด้วยการทำอย่างนี้นะดังนั้นรถป้อมหลังก็จะมีดีอย่างนี้พวก เอฟ วี สองห้า บี ก็จะทำได้นะหนึ่งแปดสามทำไม่ได้เพราะว่าอะไรอะป้อมปืนมันแค่สี่ห้าองศามันทำยากนะ เราก็ใช้รถถังคันนี้ทำแล้วกันเนาะโอ้โหเละแหละเละแหละ ไม่เห็นศัตรูนี่แหละอันจะเป็นสิ่งที่อันตรายนะครับผม ก็เล่นยากหน่อยแต่ก็ไม่ไม่ไม่ยากเกินจะฝึกฝนนะ อันไงไทเกอร์นะ อ่าอีมิวมันออกมาแล้วผมเดี๋ยวล้อมหนึ่งเดี๋ยวจะทำการถอยเพื่อ ทำจุดมุมตรงนี้ครับผมนี่แทบไม่ทำอะไรเลยครับผมเล่น spot ไปวันๆนะ โอเคต้องพยายามระวังไว้หน่อยเพราะว่าคันนี้ป้อมไม่หนาเท่าไหร่นะ มันเหมือนรถถังไส้กรอกว่ะรู้สึกเกะกะ <laughs> ตรงๆว่าเกะกะนะ เกะกะมาก เรียบร้อย โอเคยิงไม่ได้หนึ่งนะสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด damage นี่ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ยิง damage ไปเท่าไหร่นะอายุเก็บสาม kill แล้วเรายึดได้สองฐานเราได้เปรียบเราก็อยู่เฉยๆไปไม่ต้องทำอะไรล่อตีนไปวันๆนะแค่นั้นแหละ โอเคอีเมลแล้วผมจัดไปสามร้อยเจ็ดสิบ damage นะแล้วก็หลบนะหลบนะมันเป็นเทคนิคของคันนี้นะถ้าเอาหน้าโผล่ไปก่อนเดี๋ยวเราจะถูกแท้ได้โดยแบบเขาเรียกคือแบบความเราจะเอาป้อมหลังโผล่ไปก็จะถูกทับอะไรถูกยิงแล้วไงเราเลยต้องใช้เทคนิคช่วยแต่ต้องรู้อย่างหนึ่งว่าเราจะไม่เมาในการเคลื่อนที่นะคือแบบคือเราต้องชัดเจนว่าจะขยับยังไงเดี๋ยวเมานะผมเคยเล่นพวก เอฟ วี มาผมเคยเมาอยู่ นะได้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 ต้องระวังนิดนึงหลังคาเราหนาพอตัวนะ สปิกสปิกมาว่ะ ผมต้องพยายามให้สปิกขึ้นมาต้องขู่ๆมันไปก่อนเพราะว่าปืนร้อยสองมมนี่มัน อ่า ไอ้บ้าเอ้ยใครมันแคปวะ หนึ่งนัดครับผม ยิงได้เยี่ยมมากครับผมต้องพยายามขัดขวางไอ้พวกที่ยึดฐานเราก่อนนะ ไม่นะเขายึดแล้ว ชิบหายแล้วไงมึง ชิบหายแล้ว จัดไป สี่ร้อยหนึ่ง damage นะโอเคพยายามเฉียงๆเข้าไว้นะเพราะว่าเดี๋ยว อาร์ เอช เอ็ม ยิงใส่นะ โอเคโอเคชนะแล้วไม่เป็นไรชนะคะแนน cap ก็พอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบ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 รอดไปนะครับผมก็ถ้าหมดชิงความใหญ่ก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับถ่วงเวลาไปวันจบครับ easy นะยิงไป หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสาม damage ได้เหรียญเอ่อภารกิจลาดตระเวนนะตรวจจับสามข้าศึกนะนี่เห็นไหมไม่ต้องอะไรมากแล้วเล่นชิวๆไป อาร์ เอส เอ็ม ยิงไป สามพัน แต่ไม่บุกก็จบครับแค่นั้นแหละอ่าก็เป็นคันที่จะเล่นยากนะแต่ก็ไม่ยากเกินจะความสามารถเรานะด้วยที่เป็นรถถังสายฟรีด้วยนะ ซอกล้อบางนะตรงเนี้ยตรงซอกล่างมันบางนั้นเราต้องพยายามทำมุมไม่ให้เยอะเกินไปนะคือถ้ารู้ถ้าผมนึกถึงการทำมุมแบบนี้นะผมจะนึกถึง เอส ซี ไอ นะเพราะเกาะข้างมันมันหนาหนึ่งร้อยแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าซอกล้อมันจะหนากว่านะคันนี้ซอกล้อบางนะต้องพยายามทำมุมให้แบบระวังหน่อยเพราะว่าคือแต่ถ้าเจอพวกลูกทองเป็น heat ของฝั่งตรงข้ามเราไม่ต้องกลัวครับเพราะว่า heat มันจะติดซอกล้อก่อนนะผมมันติดล้อก่อนนะเออตีนขาบอะที่เขาเรียกไงเออแต่ถ้ามันพวกลูก เอ พี ซี อาร์ เงี้ยอย่าครับผมไม่รอดนะมันทะลุอะ ก็ต้องดูแล้วแต่ว่าศัตรูคนไหนที่เราควรจะทำมุมใส่นะพวกยานพิฆาตนี้อย่าไปทำมุมเลยกันนะ ก็ถ้ามันไม่ได้ยาเดี๋ยวมันยิงผ่านซอกล้อจะชิบหายนะ ไปแล้วไปแล้ว สิบเอ็ดจุดแปดวิก็ถือว่าไวเนาะ ก็เป็นคันที่เขาเรียกดูเหมือนจะเกะกะยังไม่รู้นะไอ้เกาะหน้ามันเนี่ยยาวๆอ่ะ โอ้ยไปเรื่อยๆนี่ map ใหม่นะผม map ในอัปเดต สามจุดเก้า นะ อ่าลองตรงนี้เป็นทางยาวนะลองทำมุมดูก็ได้นะครับผมนะ ก็เหมือนเดิมนะว่าอย่าทำมุมเยอะเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวยิงผ่านซอกล้อได้ เออประมาณนี้แหละโอเคประมาณนี้ก็มันจะดีนะหรือว่าลดลงหน่อยก็ยังโอเคนะ ตอนนี้ก็รอศัตรูอย่างเดียวนะครับผม คือผมไม่อยากแนะนำให้ไอ้รถถังนี้เข้าแนวหน้าสักเท่าไหร่เพราะเกาะหน้าค่อนข้างจะทำมุมน้อยดังนั้นก็เจอลูกทองหรือเอวิซาฮีทไปก็จะเรียบร้อยอะ ลาก่อนนะ Defender ยังทำอะไรเราไม่ได้หรอกองศาอย่างนี้ยิงยากนะครับผม แต่ ไอ เอส ยู โถ ไอ เอส ยู เอ้ย มึงจะขวางเขาทำไมเนี่ย จัดไปหนึ่งนัด สี่ร้อยสี่สิบ damage นะครับผม จบเลยให้ตายเถอะอ่าเจอ เค วี ซี อะทำมุมเช่นกันน่ะฉลาดฉลาดฉลาด ฉลาดนะโอ้ยนั่นไงผมว่าแล้ว คันนี้ป้อมบางนะไม่ใช่ซอกล้อนะป้อมบางต่างหากจบเลย จบเลยฮะ โอ้ย จบแล้วผมเมื่อกี้ เค วี สี่ มันขวางครับโอเคงั้นเราก็จะทำมุมอย่างนี้เรื่อยๆเลยแล้วกันเนาะ อ่าก็ไอ้สาม Defender ทำ reverse side scrape นะผมเราเลยยิงไม่เข้านะ ไม่ใช่ยิงไม่เข้าติด เค วี สี่ นะผมก็เมื่อกี้ เค วี สี่ มัน side scrape ด้วยไงก็เลยจบเลย ถอยก่อนเลยกัน ก็ไปช่วย อี เจ็ดห้า แล้วกันเนาะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเราไม่อยากให้เพื่อนเดียวดายโอ้โหตายไปสองตัวเลยเหรอ ให้ตายเถอะไอ ไอหัวกล้วย จบเลย ก็ถ้าอยากยิงเข้าก็นี่นะลูก เอ พี ซี อาร์ ไปเลยครับผม พยายามยิงเฉียงเข้าไว้นะ เออ เห็นไหมกาเซียวต้องใช้ลูกทองยิง ซึ่งซึ่งเขาก็เล็งยากพอตัวนะ ก็ทำการทำมุมใส่เลยครับผม กาเซียวก็จะมีจุดอ่อนข้างล่าง แล้วก็ต้องเล็งดีๆนะก็จัดไปหนึ่งนะสามแล้วก็เอ็ด damage ไอชิบหาย มันจุไวๆเลยเพื่อช่วย อี เจ็ดห้า นะ ก็จะพยายามเอาให้เต็มที่ที่สุดนะ จัดไป สี่ร้อยสิบเจ็ด damage นะ เอาให้ถึงที่สุดนะ จะแพ้ก็ต้องแพ้ถึงที่สุด อย่าแพ้แบบขี้กากนะครับผม โอ้ no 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 ไอ้นี่เล่นแต่กูเว้ย โอ้เจ็บ อืม จัดไปหนึ่งนัด ก็ยิงให้ถึงที่สุดเลยกัน สู้อย่างที่สุด ผมได้กล่าวไว้ โอ้โห น่าสงสารวะ อยากจะช่วยแต่ก็ เออ ตายซะมึง โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ก่อนหน้าเขาจะบางนะ ต้องระวังให้ดี โอ้โห Defender เอ้ย ชิบหายแล้วไง มา มาทั้งดงเลย ไป เรารีบไปก่อนดีกว่า ก่อนจะไม่มีทางเลือกให้ขยับนะ จัดไปเฉียงเฉียงเข้าไว้เฉียงเฉียงเข้าไว้ เออ รอดรอด รอดอยู่ รอดอยู่ แต่โห ข้างหลังเพียบเลย ไอชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้วไง เออ มันมาแล้ว มันมาแล้ว เราไม่มีทางเลือกอะเราต้องโผล่ไปแล้วก็ยิงเลย ชิบหาย โอ้โห Defender ยิงพลาด แต่ประเด็นคือ เราไม่มีโอกาสแล้ว โอกาสที่จะแก้ตัว โอกาสที่จะแก้ตัว เอ้ยยังมีโอกาสอยู่ เรายังสามารถเอาคืนได้อยู่ เล็งที่ตูดตูดเค พี ซี ยิงไป สามร้อยสิบเจ็ด damage นะครับผม นั่นแหละดีมาก ยังได้อยู่แฮะ ยังได้อยู่ ชิบหายแล้วไง มันตามมาใหญ่เลย นั่นไง นั่นไง โอ้โห ไม่รอด จบเลยครับผม แบกไม่ไหวจริงๆ ยอมยอมครับผม โอ้แต่ศัตรูแต่ละตัวเลือดน้อยมากเลยอะเสียดายจริงๆครับ เสียดาย รอบนี้ทีมเรา noob ไปนิดนึงนะ อ่ะ อ่ะ อี เจ็ดห้า เต็มที่แล้ว เออ เจอลูกทองเข้าไป เจาะเพจล่างของ อี เจ็ดห้า ไปครับผม ลูวี่หรือว่าเลิฟ หรืออะไรก็ช่างนะ ลูเวอร์ ลูเวอร์ อะไรไม่รู้ ผมเรียกลูวี่อะจบ easy นะ ทำถึงที่สุดแล้วยิงไป สามพันแปดสิบแปด damage นะ นี่ก็ต้องสู้ถึงที่สุดนะ ถึงจะแพ้ก็ตาม เพราะว่าอัปเดตนี้ก็จะมีคำว่าอะไรเขาเลยนะ เป็นคำชมนะ ซึ่งแบบ อ่ะเดี๋ยวต้องบอกอย่างนี้หนึ่งก็นี่ประมาณนี้เห็นไหม ก็ถ้าเราเล่นดีก็จะอาจคนอาจจะมีคนชมมาก็ได้นะครับผม ถ้าเล่นไม่ดีก็ชิบหายนะ หรือไม่ก็โดนแกล้ง คือตอนนี้มีโลกเกียนคือสามารถแบบ คือถึงจะเล่นดีก็สามารถโดนอะไรอะกดกดอะไรอะไรแบบกดซวยได้อะกดกดอะไรเพิกเฉยระหว่างลบอะไรอย่างนี้ได้นะ อ่านี่ถ้าเราเล่นดีก็จะได้อย่างนี้นะ แล้วก็จะมีดาวที่เพิ่มขึ้นด้วยถ้าเราได้แบบบ่อยนะ แต่ถ้าเราเล่นเหี้ยหรือเล่นกลางก็จะได้ดาวน้อยลงนะคือขึ้นอยู่ว่าได้ลงเยอะไหมนะ ก็เป็นคือเอ่อ ไอไอลำดับนั้นอะที่เป็นเลขกี่คนอะมันถูกเอาออกแล้วเอามานี่ด้วยนี้แทนนะซึ่งก็ต้องแก้ระบบไอเกียร์นี่หน่อยนะเพื่อให้มันสมดุลนะเพราะผมว่ายังมีพวกสแปมเกียร์เกียร์อยู่นะ อ่าเราเล่นกันเลยอีกรอบดีกว่านะก็ซึ่ง ก็คือมันจะถูกคือมันจะให้ประเมินได้คือสามคำชมเชยก็คือสามารถชมได้สามคนนะสามรอบนะกดกดอะไรก็ได้แล้วแต่นะแล้วก็กดอะไรนะเหมือน report อะไอสีแดงๆอะสองรอบนะผมต่อวันนะครับผมเพื่อเป็นการไม่ให้สแปมเกินไปผมว่ามันก็โอเคนะแต่แบบ มันมันโดนก็เจ็บใจบางทีเล่นเล่นเก่งแล้วโดนอย่างเงี้ยก็เศร้าใจนะ เศร้าจริงๆนะ ฝั่งนั้นรู้สึกจะอาจจะโดนรัดมาก็ได้นะไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็พยายามจะวิ่งถึงดงตีเร็วที่สุดนะ บอกทีมก่อนบอกทีมก่อนไปซีนะผม คันนี้มีป้อมอยู่ข้างหลังดังนั้นเราสามารถสวนได้ง่ายๆนะแต่ก็ต้องระวังไว้ดีอ่ะเรา cap ก่อนเลยเพื่อความได้เปรียบนะ cap เลย โอเค ไอ้หกเขาจะโผล่มาดิโผล่มาดิ บ่าเอ้ยติดเลย จบเลยครับผม ถ้าติดอย่างนี้ทำอะไรไม่ได้อะ เฮ้ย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 ติดไอ้บ้าเอ้ย หยุด ทำอะไรของมึงเนี่ยไอ้ถกไอ้บ้าเอ้ย เรียบร้อย ชิบหายแล้วไงชิบหายแล้วไง โอเคตอนนี้ต้องพยายามหนึ่ง คือจริงๆอะผมอยากใช้สเคปแต่ไอ้หกเรามันค่อนจะนูบนะ อ้าวติดอีกให้ตายเถอะแหม่อย่าไม่ต้องใช้ลูกทองก็ได้นี่แน่ลูกเอวิซ่าก็เข้านะทะเลอย่างเงี้ย คืออย่าพยายามใช้ลูกฮีนะเพราะเนื่องจากว่าลูกฮีอ่ะมันสามารถติดที่ปืนได้นะเราก็สามารถซวยได้เช่นกันนะ โอเคนะ ยิงเลยยิงเลยเออนั่นแหละเล่นดีๆก็เป็นนี่หว่ามึงนี่เออตัวแตกไปซะมึง ตอนนี้สถานการณ์เราได้เปรียบพอตัวแต่ก็ต้องระวังพลิกนะเพราะว่า คือวอลแทงอะไรก็เป็นไปได้นะโอเคตอนนี้เราต้องหันไปสู้แล้วล่ะ หันสู้นะเพื่อชัยชนะนะ ก็ต้องกำจัด อาร์ ยู สองห้าหนึ่งหรือ อาร์ ยู สอง หนึ่ง ก่อนนะ แหมชิลีนะครับผมทำการแคปนะเราปล่อยไว้ไม่ได้นะครับผม ปล่อยไม่ได้บอกตรงๆว่าไม่ได้ จัดเลยยิงไม่โดนโคตรโคตร ตรงๆว่าเสียความรู้สึกนะถ้าจะยิงไม่โดนกันขนาดนี้นะโอ้โหเจ็บ เจ็บจริงๆนะเจ็บจริงๆอ่ะโอเคนะเดี๋ยวก็ทำการ ก็จริงๆไม่แนะนำให้ผมนะก็นี่หลบก่อนหลบก่อน ใช้สักเข็มหนึ่งเพื่อความเกรียนนะ เอาดิเอาดิจะโผล่มาไหมล่ะ เอส ที เอ เขาไม่กล้าหรอกครับเขาไม่กล้าจริงๆเขาไม่กล้า เขาไม่กล้าหรอกเขาไม่กล้าหรอกเขาไม่กล้าหรอก นั่นไงพอพอเข้าข้างปุ๊บมันก็จะทำการ เกรียนเลยนะครับผมอ่ะตอนนี้ก็ทำการหันนะพยายามหันป้อมให้พร้อมกับตัวนะเพื่อให้ เกิดความได้เปรียบนะถ้าเจอเกาะข้างก็ เอช อี ไปเลยนะครับผมนะบุ้มอย่างนี้เลยห้าร้อย แหมเพื่อความได้เปรียบนะต้อง เอช อี ไปนะ อ่าพยายามเฉียงโอเค เรียบร้อยแบบนี้สิจบไวดีครับผม แอล แอล จี จี ครับผมโอเคครับผมยอมเลยใช่ไหมล่ะ ก็ยิงไปแล้วห้า สองพันหกกับยี่สิบสองได้เงินมาเจ็ดหมื่นนี่เป็นทีพิเศษไงเลยได้ดีนะ นี่อยากประเมินนะแต่มันหมดแล้วสงสัยเจ้าของก็ใช้ไปหมดแล้วแหละเนาะ เอาว่าเราเหลือกี่รอบนะจำไม่ได้นะเหลือประมาณรอบหนึ่งนะจัดให้จบเลยแล้วกันนะจะ ไอ สอง เอส เอช นะ ก็ ไม่ไม่มีอะไรแนะนำเยอะก็เล่นดูจาก gameplay ที่ผมเล่นเอาละกันเนาะมีการรีวิวบอกอะไรอย่างงี้ก็จะแล้วแต่เนาะเออ ช่วงนี้เห็นรถถังรัสเซียเกลื่อน map ก็ต้องทำใจนะแบบเยอะแยะไปหมดนะเพราะว่าด้วยความ โอ พี ของเกราะอันสุดยอดนะไม่ว่าจะ tier ไหนก็ตามนะ และความคล่องตัวที่ค่อนจะเขาเลยนะคือมันมันเหมาะกับเกราะด้วยไงอะไรอย่างเงี้ย มันพูดง่ายคือมันค่อนจะ โอ พี อะครับผม ซึ่งเทียบกับทีมสี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยทีมสี่มันจะด้อยเลยเพราะว่ามันด้อยเรื่องเกราะตัวถังมากครับผม อะไรอย่างเงี้ยแต่เด่นเรื่องปืนเงี้ยไอโซเวียตก็เด่นเรื่องปืนแต่ว่ามันจะห่วยเรื่องความแม่นยำเนี่ยแหละอ่าอะไรประมาณนี้ คือแบบ ก็ผมก็เป็นคนชอบรถถังรัสเซียด้วยแหละแต่ว่าก็ชอบตรงความสวยมันแล้วก็เกราะที่เกรียนนะ แต่ถ้าชอบเอาจริงๆนะสายอเมริกาน่าจะ work กว่านะเพราะว่ามีมงกุฎที่ดีด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยนะ อ่าแท้สองห้าวนะครับผม ผมว่าเขาไม่ควรไปอย่างนั้นนะเห็นไหมมาขวางด้วย จบเลยอะมาขวางงี้ เห็นไหมครับผมไอ้บ้าไอ้แท้สองเล่นอะไรของมึงเนี่ย มีดีแต่รถถังทองก็อย่างเงี้ยทำไมมึงไม่ยิงทีสามวะ เสียมสี่มันมันป๊อตนะครับผมป้อมก็หนานะเล่นแบบนี้ผมผมเศร้าใจเลยให้ตายเถอะ แอล ที ที บี ให้ตายเถอะมันเสียคะแนน cap เลยเนี่ยเร็วๆ cap ดิ ไป cap C ได้เร็ว cap มึงจะไม่ทำอะไรกันเลยหรือไงเนี่ยเดี๋ยวหัวจะร้อนเอาเนี่ย คือแบบ มึงจะไม่ทำหาอะไรกันเลยเหรอ cap ซิ จัดไปหนึ่งนัดนะครับผม cap ดิไอ้บ้าไอ้ cap ไม่ cap กันเลยไงเนี่ยคือผมไม่กล้า cap ไงถ้า cap ก็โดนกาเซียวยิงแน่นอน อะไรอย่างเงี้ย บอกตรงๆว่าไม่อยากจะ cap เลย เห็นไหมเห็นไหมครับผม ยิงผ่านซอกหรอก เด้งอีกครับผม ใช้ฮีเลยแล้วกันเนาะอ่ากาเซียวลงไปแล้วโอเคพลาดแล้วครับผมดังนั้นเราก็ทำการ เนียนในการเออเขาเรียกนะ เนียนเลยแล้วกันเนียนเลย เนียนเลย ถ้าเขาไม่สนเราก็เนียน cap เลยครับผมเพื่อไม่ให้เราเสียเปรียบเกินไปนะ เพราะฝั่งนั้นมาเล่น cap ก่อนไงก็ทำการ cap เลยแล้วกันเนาะ cap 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 อ่าโดนเกาะแผ่นบนอีกจบเลย อ่าตอนนี้จะไหวไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องช่วยเขาหน่อย โอเค เรียบร้อย เออแบบนี้ค่อยโอเคหน่อย แม่ก็ต้องดูไทม์ทีมไหมนะไม่ cap ตั้งแต่แรกก็จะแพ้ไงเออ เรียบร้อยครับผมสำหรับรอบนี้นะ <laughs> ก็เงียบไปหนึ่งใช้สมาธิในการยิงเกาะไอหกนะเพราะเนื่องจากว่ามันมุมเหลี่ยมมันเยอะไงมันอาจจะทำให้กระสุนเด้งได้นะ ก็ จะเล่นยากก็ยากไม่ยากเท่าไหร่เออไม่ยากตรงไม่ยาก แหมจะยิงไปพันหกครับก็ได้เหรียญนี่มาแล้วก็แมนปืนแล้วก็ต้นปืนนะ เนี่ยได้มานะห้าหมื่นสองหกร้อยสี่สิบนะก็ นี่ขนาดเล่นครั้งแรกเนี่ยก็ประมาณนี้ครับผมก็คือผมคะแนนเคยเล่นรถถังโซเวียตมาเยอะแล้วไงก็ดังนั้นก็จะคุ้นชินกับความแม่นดีแล้วก็ลูก เอ พี อาร์ ที่เคยนะก็คือเล่นกับไอหกบ่อยก็ปืนนี้ก็เลยชินครับผมก็คือแบบว่ามันกระจายเยอะแต่ก็ได้ลูก เอ พี อาร์ มันก็ยิงเร็วไงก็เลยได้เปรียบไงก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้า ไอ สอง เอส เอช นะก็จะเล่นประมาณนี้นะจบข้องจะไวมากเลยนะ เนื่องจากทีมดีนะก็มีทีมแย่ไปรอบหนึ่งนะใช่ไหมแย่ไปรอบหนึ่งไอ้รอบนั้นโอ้ดัดวิหาร map ใหม่นะก็จบเลยนะ map นั้นนะแบกสุดๆแล้วมันแบกไม่ได้นะคันนี้มันก็ตัวมันยาวไงคือข้อเสียคือเกาะข้างด้านข้างมันยาวแล้วก็ คือคือป้อมจริงๆป้อมไม่ได้หนาอะไรมากนะครับผมแต่ว่าด้วยผมที่การเล่นเน้นทำมุมก็เลยอาจจะทำให้ศัตรูต้องมาเล็งจุดอื่นในการยิงแทนนะเนี่ยไอ้จุดตรงเนี้ยซองนี้ถ้าหันประมาณเนี้ยมันจะยิงเข้าซองได้แต่ถ้าตรงนี้ยังนะมันจะยังแข็งอยู่ อะไรอย่างงี้ตรงนี้ก็จะเป็นจุดอ่อนด้วยนะเวลาทำมุมนะ เพจล่างนี่ก็จะบางเพจลงบนนี้ก็จะบางเมื่อเมื่อโดนมุมนี้หรือว่าเขาเรียกนะโดนลูกทองเนี่ยก็จะเข้าง่ายๆนะ อาจจะมีหัวป้อมนี้ที่แบบว่ายิงได้เช่นกันนะก็จบแล้วสำหรับการเจ้ารีวิวเจ้า เอ ส สอง เอส เอช นะผมส่วนคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวรถถังอะไรก็รอดูได้นะหรือว่าคลิปอื่นๆที่ยังไม่ได้ทำนะก็ เกมอื่นๆเงี้ยที่แบบช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่นะก็จะพยายามลงให้บ่อยๆนะลงบ่อยๆช่วงวันหยุดหรือเปล่านะเออก็คันนี้เป็นคันที่ดีนะ เอาเป็นว่าใครชอบก็กดไลค์นะครับใครอยากติดตามกด subscribe เพื่อเป็นใจให้ผมนะครับสำหรับรถถังคันนี้นะก็ ใครใครยังเล่นไม่เป็นก็ลองดูการเล่นของผมเป็นแนวทางได้นะว่า มันอาจจะดีมั้งหรือไม่ดีอ่ะอันนี้ก็ <laughs> ก็ลองดูเป็นแนวทางเอาละกันนะครับผมเพราะว่าคันนี้ก็ คือด้วยความที่มันอยู่ป้อมหลังอาจจะเล่นยากกว่ารถถังโซเวียตคันอื่นนิดหน่อยนะ แต่ว่าก็ก็ก็โดยรวมก็โอเคนะเออมันเป็นรถถังฟรีอ่ะผมว่าโดยรวมก็ยังดีกว่ากาเซียวนะเพราะกาเซียวนี่ลูกธรรมดามันเจาะกากมากเลยนะครับผมนะก็ตอนนี้ก็เป็นรถถังสะสมของผมอย่างเป็นทางการนะจอดทิ้งแล้วไม่ทำอะไรนะแค่นั้นแหละไอ้เจ้ากาเซียวเนี่ย <laughs> สำหรับผมนะนี่ก็รหัสนี้ก็ขอบคุณมากครับผมส่วนใครอยากส่งรหัสคันไหนมาให้ผมรีวิวก็เดี๋ยวผมจะทำการจัดให้นะผมซึ่งก็จริงๆก็มีคนที่ส่งไทเกอร์หนึ่งกับแพนเตอร์มาแล้วครับผมแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้รีวิวไงก็เอาพวกรถถังกิจคือถ้าเป็นรถถังพวกรถถังทองรถถังกิจกรรมรถถังอะไรใหม่ๆเงี้ยคือผมอาจจะรีวิวให้ก่อนอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นรถถังในสายวิจัยเงี้ยอาจจะต้องรอหน่อยถ้ามันไม่ใช่ tier สิบอะไรอย่างงี้นะก็ข่าวดีอย่างคือผมซื้อ โอ วี เจ สองหกสาม ในรหัสหลักผมแล้วนะดังนั้นอาจจะได้เห็นรีวิวกันแน่นอนนะนี่หนึ่งแปดสามยังยังไม่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจบเลยครับผมแล้วก็โดน nerf เกาะไปอีกหนึ่งหนึ่งแปดสามนี่เกาะนิ่มๆอยู่แล้วเจอโดน nerf เกาะอีกโอ้โหไม่รู้ผมตอนผมรีวิวผมจะขี้ขนาดไหนก็ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมนะเสียเวลานะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีสวัสดีครับ บ๊ายบาย